จะมาพูดชื่นชมหน่อย นะครับมาพูดชื่นชมหน่อยนะครับชื่นชมใคร ชื่นชมบิ๊กต่าย พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ยนะครับ หลังจากที่ นายก เรียกทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อเข้าไปประจำสำนักนายกแล้วก็ตั้งบิ๊กต่ายคือพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรเนี่ย ขึ้นมา รักษาการในตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพียง2 วัน พี่เรวัชชมนะต่าย ชมจากใจจริงทำดีพี่เรวัชก็ชมทำไม่ดีก็จะมา ว่ากล่าวตักเตือนกัน แต่ว่า <coughs> ไม่ใช่ว่าพอใครมามีอำนาจพี่เรวัชจะมาชมไม่ใช่พี่เห็นน้องต่ายมานานนะครับเห็นมานานนะครับตั้งแต่เป็นนายเวร เพื่อนเจ้านายเก่าผมนะครับ จนกระทั่งขึ้นมาเป็นรองผู้บังคับการขึ้นมาเป็นเลขากรมนะครับ ท่านต่ายนี่จะเป็นคนเรียบร้อย รูปหล่อ รูปหล่อครับ พูดถึงตำรวจเวลานี้ถ้าหล่อสุด ก็มีบิ๊กต่ายนะครับ แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่นีดเงินไม่งกเงิน นะครับแล้วก็ทำตรงๆนะครับ ตอนหลังทั้งบิ๊กปั๊ดนะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขเนี่ยก็ไว้วางใจ ถือเป็นหัวหน้าสำนักงานของ บิ๊กปั๊ดพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ ให้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 8นะครับ คือคนเราเนี่ยจะดีจะชั่วเนี่ย ดูตอนเป็นผู้บัญชาการครับ ถ้าทำ เหมือนไก่ลายตีวนนะครับทำ มึนไปแล้วก็บ่อนซ่องหวย สถานบริการตู้ม้าเต็ม เลยนะ ท่านผู้บัญชาการท่านนั้นน่ะ ปากว่าตาขยิบ นะครับ แต่พอไอ้บิ๊กต่ายเนี่ย ถ้าเรียกบิ๊กเนี่ยเดี๋ยว ชาวบ้านเขาจะหมั่นไส้มึงบิ๊กอะไรนักหนาว่ามึงก็แค่ คนคนหนึ่งนะครับ แต่สื่อมวลชนเขาเรียกง่ายๆบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อบิ๊กต่ายอะไรกันอย่างนั้นไงแต่ผมโดยส่วนตัวเนี่ยใครจะมาเรียกผมบิ๊กโจเนี่ยผมห้ามเรียกนะครับ เรียกผม เรวัชเฉยๆนะใครจะเรียกผมสารวัตรผู้การหรือจะเป็นผู้กำกับก็แล้วแต่ผมไม่ถือโกรธนะครับ แต่ถ้ายศเนี่ย เป็นยศพระราชทาน เราก็ต้องเรียกกันให้ถูกนะครับ ผมใช้ชื่อ คือถ้าผมไปเรียก ต่ายเฉยๆก็หาว่าเอ้ยผมก็เกษียณมาแล้วเป็นชาวบ้าน เขายังมียศมีตำแหน่งอยู่ไม่รู้จะวางตัวไงผมก็เรียกชื่อเต็มนะพลเอก นะครับ ใช้พลเอกกิติรัตน์เนี่ยนะครับ หรือท่านต่ายเรียกท่านดีกว่านะครับ นะ เรียกท่านต่าย นะครับ พอเขามารักษาการในตำแหน่งผบ.ตร.เนี่ย เขาทำดีอ่ะ หนึ่งมีการจับบ่อนการพนันรายใหญ่ ที่ท่านอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนำกำลังไปจับเองนะครับ นำกำลังไปจับเอง แล้วก็ท่านต่ายเนี่ย สั่งย้ายผู้การเลยนะครับ มาประจำสปก.ท่านผู้การนนทบุรีนี่ต้องถือว่าเส้นไม่ธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นคนที่ผู้บังคับบัญชาคนก่อนเนี่ยน่าจะไว้วางใจ ถึงตั้งให้มาเป็นผู้การนนทบุรีเพราะมันเป็นเมืองหลวงน้อยเลยนนทบุรีสมุทรปราการเนี่ยนะครับ โดนเลยโดนย้ายมาประจำเลย ถือว่าท่านตายเด็ดขาดนะครับ ผมออกมาไลฟ์สดอย่างเงี้ย เตือนจังหวัดระยองไป 2-3 รอบ เนื่องจาก คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจท่านอาริยาเนี่ย ส่งเรื่องมาหาผมนะครับว่า มีชาวบ้านถ่ายคลิป ว่าที่จังหวัดระยองเนี่ยมีการตั้งตู้สล็อต ตั้งตู้สล็อต ตั้งตู้ม้า และเปิดบ่อนการพนัน นะครับผมก็เตือนผ่านสื่อในช่องทางของผมว่า ให้ไปดำเนินการจับกุมซะ นะครับให้ไปดำเนินการจับกุมซะ แล้วผมก็โทรศัพท์ไปเรียนท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองว่า มีชาวบ้านเขาร้องเรียนมาที่ท่านอาริยา เรื่อง มีตู้สล็อตไปตั้งห่างโรงพักแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเด็กชาวบ้านมันเดือดร้อนเพราะไปหลอกมอมเมาเยาวชนไปตั้งใกล้โรงเรียนด้วยนะครับ ท่านผู้การก็สั่งให้ผู้กำกับไปจับกลุ่ม แต่ท่านผู้กำกับก็ คงไม่ได้ทำการจับกลุ่มนะครับ เฮ้ยผมว่ามันปากว่าตาขยิบกันนะ มันจะมีไม่ได้หรอครับ ถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่ไม่ไปปะละเลยหรือรับสวย นะครับ ผมเป็นผู้กำกับ บ้านโป่ง หัวหน้าสำนักงาน ผู้บัญชาการจะเอาตู้ม้ามาตั้งอยู่ในเขตอำเภอบ้านโป่งผมไม่ให้ตั้ง ถ้าตั้งผมจับ เอามาตั้งผมจับเลย นะครับ หลังจากผมไม่ยอมให้ตั้งตู้ม้า จะเอาซีดีเถื่อนมาขายอีก ซีดีเถื่อนมาขายเนี่ยเมื่อก่อนซีดีลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เช่นค่าย RS เขาออกเพลงอะไรมาพวกนี้ก็ไปทำปลอมแล้วก็มาขายผมก็ไม่ให้ขาย นะครับ คราวนี้เอาอีก เอาเจ้ามือหวยจากนครปฐมจะมาเปิดหวยล้วงหวยจับยี่กีหวยปิงปอง นะครับ ผมก็ไม่ยอม โอ้คราวนี้ก็ขัดใจผู้บังคับบัญชาเลยนะครับ หาเรื่อง ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเราบริสุทธิ์ไม่ต้องไม่กลัวแล้วครับผู้บังคับบัญชาชั่วๆอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องไม่กลัว มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ มันก็หาทางย้ายเราอย่างเดียวนะฮะ ไอ้เนี่ย เดี๋ยวนะ ไอ้บิ๊กต่ายเนี่ย มันลงไปจับเลย ตู้ม้าตู้สล็อตที่จังหวัดระยอง เฮ้ย เอ็งทำเข้าท่า ตาย พี่เรวัชชื่นชม บางท่านอาจจะมองว่าไอ้เรื่องอย่างนี้มันก็ให้ผู้กำกับจับก็ได้ผู้การจับก็ได้ผู้บัญชาการจับก็ได้ ไม่ต้อง รักษาการผบ.ตร.ไปก็มันไม่จับนะสิ สั่งไปแล้วมันก็ไม่จับ นะครับ ผมเห็นว่าตรงไหนที่มันบ่อนใหญ่ๆแล้วก็ อะไร เป็นบ่อนใหญ่ๆมีตู้ม้า หรือเว็บพนันใหญ่ๆตรงไหนอ่ะ ท่านบุกทลายไปเถอะครับมันเสียเวลาไม่มากหรอกครับ ไองานเปิดป้าย ประธานงานบวชงานแต่งเปิดป้ายแพรกินเลี้ยงกะ สมาคมนั่นสมาคมนี่ไม่ต้องไปแล้วครับ ทำงานในหน้าที่ตำรวจเราเนี่ยพอแล้ว ผมเห็นอดีตผู้บังคับบัญชาผมพอรับตำแหน่งมาเนี่ยคนมันก็เชิญครับ เชิญแม่นไปทุกงานจนไม่มีเวลาทำงานในหน้าที่ตำรวจเราเลย นะครับ เวลาท่านเกษียณไปมันไม่เชิญแล้วครับท่านมามีอำนาจมันก็เชิญครับ คนมันก็อย่างนั้นครับ เรา ไปเนี่ย คนบอกเอ้ยระดับนี้คงไม่ต้องถึงกับผบ.ตร.ไปครับก็ระดับผบ.ตร.ไปจับแล้วเนี่ย มันจะได้เดือดร้อนกันบ้างนะครับ มันยังกล้าเปิดอีก นะครับ รักษาการผบ.ตร.สั่งการแล้วว่าให้ ต้องไม่มีนะ ก็ยังมีนะครับ แต่ต้องเชือดคอไก่ให้ลิงดูครับ ต้องเชือดคอไก่ให้ลิงดูต้องลงโทษต้องย้ายด้วยพี่ๆน้องๆกันครับ ถ้าลองย้ายนะ เดี๋ยวนะเขาให้ผมไปมุมขวางใช่ไหมเดี๋ยวนะ ไม่ได้มั้ง เดี๋ยวนะ หน้าจอถูกล็อกโปรดหมุนเดี๋ยวนะครับผม ทำไม่ค่อยเป็นเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ หน้าจอ เดี๋ยวนะครับ อย่างนี้ใช่ไหมฮะ ไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับให้หมุนอุปกรณ์กลับครับมันต้องเริ่มต้นแต่ทีแรกฮะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ก่อนครับ FC ก็ช่วยแนะนำครับ FC ช่วยแนะนำนะฮะ แล้วก็ <coughs> เหตุการณ์3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เริ่ม คุกรุ่นขึ้นมานะครับ คุกรุ่นขึ้นมาเป็น เรื่องปกติของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่แล้วนะครับที่ มันคุกรุ่นอย่างนี้ตลอดนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ลงไปในพื้นที่ก็จะก่อเหตุ นะครับ มันทำง่าย ไอ้ประกอบระเบิดแล้วไปฝังตรงนั้นตรงนี้นะครับตั้งเวลาเข้าดักสังหารเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ไปไหนแม่งก็ไปเป็นขบวน มันชี้เป้าง่ายไงเจ้าหน้าที่แต่งเครื่องแบบใช้รถหลวงมามันจะกดเมื่อไหร่ก็ได้ นะครับมันจะวางไว้พันลูกหมื่นลูกยังได้เลย นะครับ รักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็บินไปเลย ลงไป วางแนวทางในการระมัดระวังป้องกัน ผมเองเคยไปทำงาน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงสถานการณ์เริ่มรุนแรงปี 44 45 46 เนี่ยนะครับ3ปีนะครับ ที่เขามาทำ ระเบิดได้เนี่ย เท่าที่ความรู้ผมมีนะมันมาจากเชื้อปะทุ เด็กที่จะไปทำระเบิดได้เนี่ยจะเป็นระเบิดแสวงเครื่อง หรือจะเป็นระเบิด อะไรไม่ใช่ไปบอมนะครับไม่ใช่ไปบอมนะครับ เชื้อปะทุไม่เคยมีการควบคุมกันเลย แก๊ปอะ แก๊ปเบอร์5เบอร์8ตำรวจทหารที่ใช้ฝึกกันเนี่ย แก๊ปเนี่ยหาง่ายท่านลองขอเพื่อนๆตำรวจก็ได้ทหารตชด.อะไรอย่างเงี้ยบอกเอ้ยมึงมีแก๊ปไหมวะ จะเอาไประเบิดปลานะเดี๋ยวมาเอาน้องมันเอามาให้เป็นพวงเลย นี่หลุดไปจากเจ้าหน้าที่นะครับ ชาวบ้านไม่มีนะครับไอ้ตำรวจภูธรตำรวจนครบาลไม่มีนะครับก็จะมีตำรวจตระเวนชายแดนกับหน่วยทหาร ที่เขาไว้ฝึก ตำรวจตระเวนชายแดนกับทหารนะครับ แต่ที่หาง่ายกว่านั้นคือแก๊ปที่ภาคเอกชนสั่งนำเข้า มาใช้ในกิจการเหมืองแร่ สั่งเข้ามาทีเป็นล้านล้านดอก นะครับ สั่งเข้ามาทีเป็นล้านล้านดอก มาตรการควบคุม อยู่ที่ฝ่ายปกครอง ตามระเบียบต้องมีคลังเก็บ มีแก๊ปเข้ามากี่ดอกใช้ไปกี่ดอกเหลือกี่ดอก แต่ตรงนี้ ไม่เคยตรวจสอบกัน มีแต่เอาบัญชีไปดู นะครับ ดูแลกันเป็นรายเดือนว่าผมดูแลท่านเดือนเท่านี้นะ10,000 20,000 30,000 50,000เดือนละแสนนะ บัญชีเชื้อปะทุก็ วัตถุระเบิด มีเท่าไหร่ก็จำหน่ายกันแค่ตัวเลขทางนี้ก็เซ็นแต่ไม่เคยมีใครไปตรวจเข้มงวดกวดขันกันจริงจังนะครับ จริงจัง มันก็หลุดไปถึงมือผู้ก่อเหตุพวกเด็กวัยรุ่นทั้งนั้นครับที่หัวรุนแรง เขาก็อยากแยกดินแดน เพราะเขามองว่าประเทศไทยไปลุกลานรัฐปัตตานีเขาก็จะกู้เอกราชเขาคืน ก็เอาไปประกอบระเบิด แสวงเครื่อง นะครับ เขาไม่ได้เป็น TNT หรือ C4 เขาก็เอาปุ๋ย ไปผสม ไอ้ปุ๋ยนี่ก็ไปจากภาคเกษตรกรรม มันไม่ได้ไปเข้มงวดกวดขันกันไม่ใช่เอาแก๊ปเชื้อปะทุมาจากมาเล เขาก็รู้ปัญหากัน ฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจ สบต.ก็รู้ แต่ ก็ยังไม่เห็นแก้กันได้สักที เจ้าหน้าที่เสียชีวิตชาวบ้านเสียชีวิตรวมกันเป็น 5,000 คน 10,000 คนแล้วมั้งครับ แล้วจะยังมีเสียชีวิตอย่างนี้ต่อไปอีกนะครับ เรารู้อยู่นี่ นะครับส่วนไอ้ไปบอมหรือว่า ไอ้ระเบิดขวด หรือใช้ดินเทาทำเนี่ยอานุภาพมันยังไม่ร้ายแรงนะครับ แต่ที่ร้ายแรงเนี่ยมันฝังใต้ถนนเอาถังดับเพลิงทำมาจากเชื้อปะทุ นะครับหัวชนวนมาจาก TNT C4 เข้าไปด้วยมันก็ร้ายแรงสินะครับ มัน ไม่รู้ ผมเองเนี่ย สมัยผมเข้าไปทำงานเนี่ย ทางฝ่ายทหาร ก็ยื่นเงื่อนไขมาทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติว่าห้ามผมเข้าพื้นที่ นะครับ ห้ามผมเข้าพื้นที่มีท่านคำรณวิทย์ธูป